สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง อากาศเย็นๆสำบายครับมื้อนี้บ่หนาวหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่ใส่เสื้อกันยาวตัวใหญ่ก็ อยู่ได้อากาศพึ่งดีดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์นี้โอ้คักพี่น้อง แต่ว่าหมอกนี่คงเหมือนเดิมพี่น้อง บ่าวแอกเลยบ่ได้ลงน้ำแต่เช้าหรอกครับผมก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนก็สิลงไปพี่น้อง ลงไปก็สิไปหาหดผักหดนั่นท่าอันหมอกจางหรือแดดออกจักหน่อยพุ่นล่ะครับบ่าวแอถึงสิได้ออกไปเนาะครับเนาะจังบ่าวแอออกไปแต่เช้านั่นโอ้พี่น้องไปยากมายากมันไป บ่ได้เลยแม่พี่น้อง <laughs> มันลงหลายเนาะครับเนาะขับรถขับลากันระวังเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวเชียงคาน อำเภอเชียงคานเฮาก็ได้อากาศเนี่ยโอเคอยู่ครับพี่น้อง มีหมอกหยังให้ต้อนรับ มีความหนาวเย็นให้ได้ใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่เนาะครับเนาะ แต่ตอนเที่ยงเที่ยงหรือ9 โมง 10 โมงถึงบ่ายนี่ก็สิเป็นแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องถึงฮ้อนก็อากาศมันเย็นอยู่เนาะครับเนาะ ไปพี่น้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำกัน บ่าวแอ ยังค่อยสิลง โอ้ยอากาศก็บ่ว่า บ่หนาวเด้พี่น้อง แต่นั่งเรือไปก็บ่ได้พี่น้อง ขับเรือไปนี่เย็นจ้อยๆต้องใส่สองตัวเสื้อแขนยาว พุ่นละแดดออกพุ่นละพี่น้องนึ่งข้าวสุกแล้วพุ่นละไปหดผักหด ถั่วก่อนพี่น้อง แล้วค่อยสิออกไป ได้อยู่ได้กินย้อนบ่มื้อนี้ ขามเบ็ดไว้กับมือที่สองแล้วเด้พี่น้องเนี่ยขึ้นที่สอง เหมียวนี่ก็ซื้อกระดิ่งให้ก็เรียบร้อยแล้วครับพอดีเพิ่นติดสัตว์พี่น้อง นี่ก็บ่อยู่บ้านได้พี่น้อง มื้อนั้นให้ว่าอัน โอ้ยเพิ่นขอพี่น้องเพิ่นขอเพิ่นอยากกินน้ำโม เอากินไหมเนี่ยเอา โอ้กินนะพี่น้องบ่าวแอเอาหัวอาหารให้เพิ่นแล้วเด้ เพิ่นสิมาหิวแล้วมาพี่น้องเพราะว่าให้เพิ่นเด้ ไล่อันผู้บ่าวเพิ่น เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นมักกินไก่น้อยพร้อมนะพี่น้อง บ่าวแอเลยไล่ไล่ไปไล่มาไปน้ำเข้าเจ้าแหมโอ้ เอา เหมียวนี่กินได้ซุอย่างพี่น้อง หัวอาหารบ่เพิ่นก็กินอยู่แต่ว่าสิบ่แซ่บปานใดติพุ่นน่ะ น่ะเข้าได้ดอกโยนให้ไก่เลยเพิ่นอยากนำจะได้บ่พี่น้อง เอาลุย กินใส่หั่นก็บ่ได้เด้เพิ่นต้องคาบลงมาพุ่นเด้พี่น้อง นั่งก็ได้ เอา ติดมือแล้วนี่เอา ไก่ก็รอดอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่ก็เห็นหมอบต้องใช้มาถือจังหวะแล้วมาพี่น้องกับกามา เพิ่นหมอบเงียบกิ๊บเลย อีกจังหน่อยก่อนให้มันนั่น โตจังหน่อยก่อนพี่น้องมันโตใหญ่แล้วมันเอาตัวรอดได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันอากาศมันเย็นเนาะอาศัยแม่มันตุ้มนะพี่น้องหมอบเอาเนาะมันไออุ่น เอาเบาแอร์สิแยกออกไปขัง ก็บ่มีหลอดไฟสร้างไออุ่นให้นะพี่น้องอันนี้ยามกลางคืนมากับแม่หมอบเอา มันก็อุ่นเนาะไก่น้อยมันก็รอดพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้องได้กองเขาแล้ว หากินน้ำทั้งหาผลละมือนี่ โอ้ย เดี๋ยวมองไปน้ำพี่น้องไปกลางกันอัน นั้น มองไปกันอันนั้นพักเพราะว่ามาหน่อยอันวัดเพิ่นลงไปเล่นพี่น้องมุนเบิดหมู่ว่านเนี่ย มองเบาแอวไว้ก่อน นี่เอามองไปใส่ไว้กันพี่น้อง กัน เป็ดกันไก่ อ้าวฮอดทุ่งฮอดทาแล้วพี่น้องปุ่นหมอก ข้างพุ่นยังหนาตึ๊บอยู่ครับ โอ้มื้อนี้มามีเห็นผลงานแล้วพี่น้องเพีย ช่วงแตกหลายครับมื้อนี้ นี่อันนี้สิเป็นผัก บุ้งพี่น้อง ผักบุ้งผักบงผักบุ้ง โอ้ยมาเนี่ยครับมาเล่นหมุนเบิดนานผักเบาแย่พี่น้องมื้อนี้ละกลางม่องลงพี่น้อง อันนี้ผักที่ยังกูครับนี่เป็นกองเป็นป๋อง ขึ้นดีดีพี่น้อง เขียวอมหอมเอ็มแฮมอยู่ โอ้ผักอันนี้พี่น้องผักกับลาบเฮา ข้างนั้นคือเป็นผักกัดดอก กับผักพึกเนาะครับเนาะข้างพุ่น แล้วก็หอมใหญ่พร้อมเด้พี่น้องหอมต้นหอมชี่เฮาไหม เรียบร้อยพี่น้อง บ่ดีใจแต่น้ำหมักทั่วนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบางหลุมน้อยหลุมเนาะพี่น้องแต่ว่าแตกแล้ว เพราะว่าเบาแอเห็นดินมันแตกๆขึ้นไหมพี่น้อง แต่ว่าหลายหลุมก็เงียบๆอยู่พี่น้องรอเบิ่งอีก3 มื้อพี่น้องถ้าบ่เห็นผลก็ รออีก เอาประมาณ 3-4 มื้อนี่ละพี่น้องไปตลาดก็สิได้ซื้อมา เพิ่มเติมเนาะครับเนาะเพราะว่ามันในมันนั่นไหมพี่น้องในหมักถั่วมันเหี่ยวที่บ่าวแอ แกะออกมาในกล่องในกระป๋องนะ มันแปรเนาะพี่น้องเอิ้นมันแปร มันเหี่ยวมันแปร ขนาดว่าใส่3พุ่นนี่พี่น้องเนี่ยปกติเขาเจ้าใส่2เดี๋ยวบ่าวแอสิเปลี่ยนยี่ห้อใหม่อยู่พี่น้อง เป็นน้ำยี่ห้อก็มีเด้ เอาแดดก็เริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวบ่าวแอขุด นานพักนี่จักหน่อยกันพี่น้องพอได้ตากแดดเนาะ พอได้ออกกำลังกายนี่แหละครับมองนี่ไม้เฮาควงไว้นี่ละ ขุดไปแปลงนี่ แล้วก็สิอันเอาหอมที่เหลือนะมาหว่านลง มื้อนี้สมุนบ่มา แต่ว่าหาออกเรือไปมาได้พี่น้องหดน้ำไว้นี่เล่นเมื่อยกันอ่อนรอดพุ่นเด้เพิ่งนอนพร้อมได้นานพักเพิ่นก็ได้โอ้ย จังไดก็ได้ โอ้ พักเฮียลงมาฮอดพี่น้อง เอา เอ๊ะเอ้ยขึ้นดีอยู่ครับผัก แต่หมักทั่วบ่าวแอนี่ตี ที่ได้เสริมอีกละ เลือกก็บ่ทันได้นั่นเก็บอยู่อุปกรณ์พี่น้องพุ่น เมื่อคืนนี่บ่าวแอเป็นร้อยไหลเต้า มาลองหนึ่งพี่น้องบ่ตีพี่น้องแต่ว่าบ่อนอยู่ ย้อนว่ามันบ่อนมันขึ้นละบ่าวแอเลยเอาเต้าไปไหล ขึ้นมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง นะแดดเริ่มออกแล้ว มาพี่น้องออกกำลังกายกันจักหน่อย คอยออกไปเบิ่งปลาเบิ่งปู เบิ่งกุ้ง เป็นมากเป็นก่อนเหล้า พี่น้องเป็นหากเหล้า ปีนาก็สำบายดอกล่ะ ขุดแล้วปีนาก็เฮ็ดง่ายพี่น้อง ไปเบิ่งเบ็ดเบิ่งม่องก่อน ได้อยู่ได้กินบ่ เริ่มหิวแล้วพี่น้อง โอ้ยเมื่อยเช้านี้ อ่ะฟ้าออกมาแล้วอากาศก็ดีขึ้นพี่น้องอุ่น มีแต่สีทางไปทางห้อนวาดนี่ เนาะครับเนาะอากาศก็เย็นๆเสียงเพิ่นสูบน้ำขึ้นฟาร์มแกะพี่น้องบึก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 อยู่พุ่น ไปหดดอกไม้ ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้ต้นหยังก็รักษายาก แล้วก็ปลูกหยังก็ ขึ้นยากเพิ่นว่าพี่น้อง แต่มักทั่วบ่าวแอนี่ตีขึ้นน้ำอยู่พี่น้องรอเบิ่งอีก 3-4 มื้อ สิเป็นจังใด ไปพี่น้องโอ้ยอันนี้เป็นลากมากก็มีแต่หมดอันนั้นพี่น้อง หมดหยังก็หมดตะน้อยบ่ แช่น้ำไปก่อน หลายมือแล้วพี่น้องบ่มีจักโต แต่ประมาณก็มื้อแลงพุ่นละง่ายพี่น้อง เพิ่นเบิดโตแล้วบ่เข้ามา ก็บ่ตึงให้จักโตเลยเนาะปู่ย่าเอ้ย แม่นแล้วบ่พี่น้อง แม่นแล้วพี่น้องเอ้า บอกมาแล้วพี่น้องมันแล้ว ป่ายังก็ตึกๆจังซี่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ส่งแห้งตัวละ ปลาปากบ่พี่น้อง ปลาแม่น้องไผ่เด้นี่ปลาปากแล้วมักหนึ่งมักอบหม้ออยู่เด้ คนละไล่ว่าพี่น้อง เราแอบบ่ถนัดเนาะ เอาดีๆก็นะพี่น้องเนาะ เอาดีๆเด้ ตัวแรกนี่เบ็ดเพียงพี่น้อง นี่เพิ่นว่า บ่ให้ประมาทเพิ่นว่า เอ๊ะ หน่อยหรือใหญ่เนาะพี่น้อง ได้ทั้งนั้น โอ้เรียนขึ้นเหนือจัดๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อ้าวหนึ่งเต็มแล้วพี่น้องหนึ่งตัว มันให้แล้ว เอาเบ็ดหลุดพอดี ติดไม้ติดมือสิเด้ว่า ติดไม้ติดมือให้จังซี่ก็ไข่แด่เด้ โอ้ไม่หยังขอเบ็ดเบาแอได้จังเดียวพี่น้อง เบาเบาลูกเบา อะไรจังไดไม่เป็นล่ำอีกพี่น้อง จังไดล่ะพี่น้อง ไม่ยังไงพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นเลย ไปเบิ่งพี่คนพี่น้องป้านน้ำว่าอ้าอยู่ จังไดสันดี ออกเบ่าแอได้จังไดสันดี มีลวดสลิงพร้อมพี่น้อง นี่ยังฟอง ไปเห็นนานพักพร้อมบ่พี่น้อง ไม่ก็ได้ โอ้เสือกตัวนี้เพิ่นเกาะเราก็ได้พี่น้อง เพิ่นมีเสือกมานำอีกอยู่ สลิงพี่น้อง จับเข้าไปป้าบเลยได้นี่ โอ้ ไปว่า เสือกพี่น้องไปเฮ็ดนานพักเลยพี่น้อง ไปกันดินเฮ็ดนานพักเลยบ่าวแอ อย่าอีกว่าหนาวอีกบ่ ไปสั้นขึ้นเยอะเลยบ่ ไปบาดเนี่ยพี่น้อง ลองอีกกันแนวนานพักพอดีละ ขึ้นเรือวิทย์บนละคือยาวก็เรือเดี๋ยวละ โอ้ขึ้นเรือฉันขับเนี่ยพี่น้อง ควงไปสิได้บ่พี่น้อง แมนบนละควงไปพี่น้อง ฝังจากหน่วย โอ้เก็ดกระจุงกระจายหมดเลยพี่น้อง หลานก็มาพี่น้อง กินข้าวสวยข้าวเที่ยง พอดีแหละได้กินน้ำกัน ได้บ่ปลานิลนะ
ตัวนึง
เดี๋ยวตัวหนึง โอ้ตาดำดิ
ดำแน่ ป้าจะหงรูดตัวนึงนะท่าน
ปลาเบ็ดบ่ ปลาปากกินดีแต่ว่าบ่าวก็ได้ตัวหนึงนะพอได้แกงนะมากินข้าวนำกันรถนี่นะ
รถไงนะท่านเห็นว่านะ
บักไงแล้วรุดอ่ะ
เบิ่งดึงให้เบ็ดสั้นขึ้นเนี่ยฮิเลฮิเลสั้น
โอ้ย
บ่แม่นยังเขาเบ็ดบ่ดีแล้วเบ็ดรูด
น่าเอาอีกแล้ว เราบอกครีมดึงบ่เฮ้ย
บ่เราเกี่ยว เราบ่ได้เข้าคือเฮาได้
บ่
เกี่ยวแล้วซอดเอาซั่นนะ
โอ้มันโบราณของฉันนะ
สมัยโบราณกี้นั่นสินะ
จักเซน10 เซนแน่ ตัวผู้ตัวเมียโอ้ตัวแม่
นี่นะ
โอ้โหห่างวินเบิดเนาะ
ดิ่งดิ่งอยู่ ยังยินเดือด
เอาปลานิลนะ
มันนินครับผม
ไป เดี๋ยวดังไฟใส่ ได้กินแล้วแหละนะ นี่นะปลาปากนะ
เข้าลงมาแล้วบนนะเข้านะ
เขาห่ออยู่วะ
ดูกิน
น้ำเลือดได้พี่เลยพี่น้อง ซอยเอาเครื่อง มันมีอันโคกโขกพี่น้อง ซอยเอา ปึ๊บนี่แหละครับพี่น้อง ปรุงไปเลยพี่น้อง เดือดวิธีแล้วค่อยเอาปลาลง โอ้อากาศเย็นไรก็เป็นก้อนรสดีก็ได้ ลงก้อนไงซะละ
ไหนได้ซีหัวมันเข้านะ
ฮะ
ไหนได้ซีโตเนาะคนนี้เนาะ
ปลานิลนะ กลางคือมง น้ำมันบ่นไล่เนื้อเด้มองนั่นนะ
แม่น
มึงติด
เขาหันแล้วก็จะลอยเอาไปหันเนาะเอาละ เดี๋ยวเด้
ข้างไว้นะใส่กระสังนะข้างอ่ะ ข้างไว้ก่อน นั่นนะกระสังเขี้ยวนะ ข้างไว้กินแรงเอา
เป็นแรงได้มูลไหม กินดีเยอะท่านกระดับว่าน้ำเบียร์ตรงนี้นะครับ
นะเอาเราเอาต้นได้หล่ะนะ
ว่ามาเอาต้นไทรที่บอกว่า
ต้นไตวะเห็นไหมอันนั้นอยู่ดิ
แม่น
ปะของบ่าวคือบ่กินวะแต่ว่าบอนอยู่เด้ ขึ้นใหญ่อยู่ ป่านั่งแน่จังว่าไล่เตาใส่เมื่อคืนนี้บ่กินนะ
แม่นบ่ โอ้จะว่าเส้นขาดเส้นเราซื้อให้เอาให้วันตัวเส้นมัน ดึงเม็ดกัน คิวคิวรับกับเหี่ยเพื่อเด้อเส้น
ใส่หอมแล้วเป็นพี่น้อง หอมเฮาหลายอยู่น้ำตะลิงนี่พี่น้องแต่ผัก ตาดำเอ้ย
ทำเอ้ย
มาครับมาเสียบน้ำกัน เอ้ย
คงอยู่หาคือเก่าครับ
ต้มใส่มะขอกพี่น้องแกง ใส่ปลาร้าน้ำ เจียวพริกป่นเฮาขัวหนู มาครับแซ่บๆน้ำกัน มาปูญา เขาคนละกองกันเลยบ่
เออก็คนละกองไอ้ต้องนาลาด
โอ้ สูตรมากสิละโอ้ย หันหลังไปพี่น้องอยู่ว่างเลยแล้วเนาะพี่น้องอยู่หัวตะลิงกันสิล่ะพี่น้องตูดขึ้นตูดลง
ขึ้นลดลงอยู่ติ มาครับ แซ่บ แซ่บดี
ปูญาเลยเอาน้ำกันนี่ละบ่อิ่มกะ เอาไหมพี่ มันตัวใหญ่ๆแน่ โอ้หล่นแล้วเนี่ยล้าน ไว้มันแข็งอ่ะ
นัวประกอบครับ
มันนั้นยักน้ำป่านใส่อีกจังหน่อยก็ได้
เยอะ เจียวเอา
เนาะ ยันสดบ่แซ่บนะเค็ม เขาจิตมือบ้างนะ
บ่
ใบเดือดข้าวแก้วคุณเพียกนึงมึงหิ้งเนาะ เอาไว้นี่เพียกนึง
แต่ป้านี่มันงนหินดิ น้ำหินดิ
กุ้งเราแล้วแล้วบ่ฮึ เอาไว้ห่อได้เสียบ
จะได้เจ็บเงี้ยเบ็ดเท่านั้น
โอ้เนื้อเขาหา ไทยนี่หมักขนาดนี้นะปลาปากหมักกว่าปลาหมางฉัน
ว่าแล้วต้มสดๆ
ปลาหมางนั่น กลางน้อยไล่ฉันละวะนะ
กลางน้อยเนาะ
ก็คือปลาปากฉัน
แบบป้ามตัวใหญ่กลางบ่ได้ เดี๋ยวมาช่องโลฮะจะดำ ตัวมันนะ
บอกไปค่ายให้แก
ไว้รับก่อน
บอก
โอ้ เห่าไว้ว่าเห่าเฮียขึ้นบ่นะ นวบนวบเลยครับ
ดึงรถนะ น้ำมันลึกปานไหนเด้อ เบาก็ได้ทั้งแนว6 โล 6 โล 7แต่เปิ้นเนาะ
บ่ เขาก็ยังว่าปลาเอิญปลาเนาะ ลักแทรกขึ้นเนี่ยเฮลีเฮลีสันกันวะนะ
โอ้ตกช่องโล3 โลก็ลากเนาะ อยากพอเด้เนาะพี่น้องตัวใหญ่ๆ เอาจังไดก็ขอบคุณพี่น้องเนาะครับนะทุกกำลังใจพี่น้องป้องไปช่วงนี้ก็พี่ละครับอยู่สวนผักสวนน้ำของพี่ละก่อนครับผม สุขสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ